สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว ยุพิน จันทร์คำทรัพย์ รหัสนักศึกษา ห้าหกสี่สองสามสองหนึ่งสามสาม หมู่เรียน ห้าสิบหกทับยี่สิบเก้า โปรแกรมวิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ ค่ะ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะคะ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศก็คือ การเพิ่มจำนวนของสิ่งมีชีวิต โดยไม่มีการผสม หรือ ระหว่างเซลล์สืบพันธุ์ การสืบพันธุ์แบบนี้จะไม่มีการกลายพันธุ์ หรือมีความหลากหลายทางพันธุกรรมค่ะ ข้อดีของการสืบพันธุ์ไม่อาศัยเพศนี้ก็คือทำให้ชีวิตเพิ่มขึ้นโดยที่ไม่ต้องหาคู่ในกรณีของสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ค่ะ ค่ะ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศมีทั้งหมด ห้า วิธีก็คือ หนึ่ง การแบ่งตัวออกเป็นสอง เกิดขึ้นกับสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวค่ะ พวกโพรทิสได้แก่อะมีบา พารามีเซียม ยูกลีนา เป็นต้นค่ะ การสืบพันธุ์แบบนี้เกิดขึ้นโดยการแบ่งตัวจากหนึ่งเซลล์เป็นสองเซลล์ โดยที่แบ่งตัวจากนิวเคลียสก่อนแล้วค่อยแบ่งไซโทพลาซึมตามดังรูปค่ะ ค่ะ แล้วสอง การแบ่ง กะสองคือ พาร์ทีโนเจเนซิสนะคะ เป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศของแมลง เช่น ตั๊กแตน เพลี้ย ไรน้ำ ซึ่งตัวเมียสามารถผลิตไข่ที่ไม่ต้องได้รับการปฏิสนธิได้ค่ะ การงอกใหม่ สาม คือการงอกใหม่นะคะ พบในสัตว์ชั้นต่ำได้แก่ปลาดาว พานาเรีย ไส้เดือนดิน ปลิง การงอกใหม่เป็นการสร้างส่วน ของร่างกายที่ขาดหายไป โดยสัตว์เหล่านี้ก็ โดยสัตว์เหล่านี้ถ้าร่างกายถูกตัดออกเป็นส่วนๆ แต่ละส่วนจะสามารถงอกใหม่เป็นสิ่งมีชีวิตใหม่ได้ค่ะ ดังรูปที่เห็นนะคะ และสี่ การสร้างสปอร์ คือการสืบพันธุ์ที่เกิดจากการแบ่งนิวเคลียสหลายๆ ครั้ง ต่อจากนั้นไซโทพลาซึมจึงจะแบ่งตามและจะมีการสร้างเยื่อกั้น เป็นส่วนๆ แต่ละส่วนจะมีนิวเคลียสหนึ่งอัน ซึ่งเรียกว่าสปอร์ค่ะ สัตว์ที่มีการสืบพันธุ์แบบนี้ได้แก่พวก พลาสโมเดียม ซึ่งเป็นสัตว์ที่ทำให้เกิดโรคไข้มาลาเรียค่ะ ดังรูปที่เห็นนี้นะคะ ค่ะ แล้วห้าคือการขาดออกเป็นท่อนๆ เป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศอีกแบบหนึ่งค่ะ โดยเฉพาะพวกที่มีเซลล์ต่อกันเป็นเส้นสาย โดยการหักเป็นท่อนๆ แต่ละท่อนที่หลุดไป ก็จะแบ่ง ได้เป็นเซลล์ใหม่ที่ต่อกันเป็นสายเจริญต่อไป เช่นพวกหนอนตัวแบนสาหร่ายทะเลค่ะ ดังรูปที่เห็นนะคะ และนี่ก็คือความรู้เล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวกับการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศค่ะ ขอบคุณค่ะ